สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AUTO LIFTTech อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับรถ Toyota Majesty นะครับ คันนี้ลูกค้าแต่งไปทั้งหมด เจ็ดแสน บาทอ่าเจ็ดแสน บาทนะครับ จัดทุกอย่างที่มีที่ AUTO LIFTTech นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันครับผมลูกค้าจัดไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายการนะครับ คันนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูโพยนิดนึงนะครับ เยอะมากนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับผมประตูดูดนะครับคู่หน้านะครับผมชุดบันไดสไลด์ข้าง e-board นะครับผม กล้องกระจกหลังนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกระจกมองหลังและเป็นกล้องบันทึกภาพในตัวนะครับชุดคันเร่งไฟฟ้านะครับผม บี ที อี นะครับผมตัวนี้แล้วก็ยังมีเป็นงาน full wrap ฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับรวมถึงภายในด้วยนะครับผมและยังรวมถึงฟิล์มนิรภัยกระจกบานหน้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฟิล์มกรองแสงนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นตัว Optic Ultimate Shield นะครับฟิล์มกรองแสงที่มีคุณสมบัติเป็นฟิล์มนิรภัยในตัวนะครับผมและยังมีเป็นงาน full damp นะครับเก็บเสียงทั้งคันนะครับพร้อมกับ Silent Seal ประตูคู่หน้าและหลังนะครับผมคันนี้นะฮะจัดเต็มเลยนะครับผม จัดเป็นชุดแต่งนะครับ Altius นะครับผมพร้อมเขี้ยวโครเมียมนะครับผมแล้วก็ยังมีเป็นชุดโครเมียมกระจังหน้านะครับและยังมีเป็นชุดถาดกลางลายไม้นะครับลายไม้สีน้ำตาลเดียวกับรถเลยนะครับคันนี้ พร้อมกับเท้าแขนคนขับนะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับขับไกลๆรับรองว่าเมื่อยนะครับตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับผม scuff plate แอล อี ดี นะครับชายประตูทั้งสี่บานนะครับผมและยังมีเป็นชุดลำโพงนะครับผมคันนี้จัดเป็นชุดลำโพง Audison นะครับ เอ บี เค หนึ่งหกห้าจุดสาม นะครับผมอ่า และยังมีเป็นตัว sub Audison นะครับ เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส หนึ่ง ตัวนะครับผมฝาใสชะลอการติดของไฟหน้านะครับทีวีดิจิตอลอาซุกะนะฮะปูพื้นลายไม้ทั้งคันนะครับคันนี้นะครับ และยังขยับรางเบาะด้วยนะฮะคันนี้พิเศษนะครับขยับรางเบาะแล้วทำเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับแถวหลังนะครับทำเป็นสามที่นั่งนะครับ วี ไอ พี นะ พรมนะครับผมคู่หน้านะครับผมแล้วก็ยังมีเป็นฟิล์มกันรอยหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมและมีเป็นจอ Android นะครับสองตัวด้วยกันนะครับเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมคันนี้นะครับมีเป็นชุดคอนโซล วี ไอ พี ด้วยนะครับคอนโซล วี ไอ พี พร้อมทีวีนะครับผมคันนี้จัดเต็มไปเลยและยังมีชุดคาราโอเกะพร้อมไฟเพดานนะครับจัดเต็มจัดหนักภายใน วี ไอ พี เต็มๆนะครับผมคันนี้นะครับติดตั้งเป็นชุดโลโก้แก้วนะครับผมหนุนเบาะข้างคนขับด้านหน้านะครับผมแล้วก็ยังมีเพิ่มเป็นตัวขับเสียงด้วยชุด Power Amp เอช ซี พี สี่ นะครับผมอ่าแล้วก็ยังมีเป็นกันสาดตรงรุ่น Toyota นะครับผมคันนี้นะจัดเต็มไปเลยนะครับชุดโครเมียมประตูท้ายนะครับผมนะจัดเป็นจอ iTouch นะโอเคครับผมก็ประมาณ สามสิบเจ็ด รายการด้วยกันสำหรับคันนี้นะครับ จัดเต็มทุกรายการนะเรียกได้ว่ามีอะไรที่ติดตั้งได้ที่ AUTO LIFT TECH ครับลูกค้าเอาหมดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทำเต็มแบบนี้นะครับ หรือว่าจะทำเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จัดได้หมดทุกรายการนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ